เฮ้ย สวัสดีครับ ผมนักกอก นักล่าหาปลาแห่งเมืองสิงห์บุรีดูนี่นะครับ ดูไซส์ครับ ไซส์อ้วนมากครับ และใหญ่มากด้วย วันนี้เอาแล้วครับ คนบ้าหาปลาแห่งสิงห์บุรี นักกอก เฝ้ามาแต่ ตอนประมาณสัก สองโมง ตอนนี้ก็จะเข้ามา เกือบสองโมงเย็นครับ นี่ครับ เอาจนได้ครับ แล้วดูหมายครับ ดูป่าครับนู่นครับ ลากมาโอ้โหเหนื่อยจัด คนเดียวครับ นึกว่าจะเอาไม่ขึ้น ถ้าเอาไม่ขึ้นต้องลงครับ ลองดูครับ ขึ้นมาโอ้โห อลังการงานสร้างครับ ใหญ่สุด ที่ผมตกมาครับตัวนี้ เดี๋ยวจะส่งไปให้หัวหน้ากลุ่ม รู้เรื่องครับ คนบ้านักล่าหาป่า